Thank you. ใช่ไหม พี่เกียวจะทำยังไงดีอ่ะทุกคน EP 8เสียน้ำตาเยอะเลย <laughs> จะบอกว่าซีนตอนเปิดประตูนะคะ เป็นซีนที่ยากมากๆ เพราะว่าก่อนหน้านั้นคือต้องรู้สึกเซอร์ไพรส์อ่ะรู้สึกผิดก่อน รู้สึกผิดว่า เออเราเองนั่นแหละที่ไม่มีเวลาให้ จากนั้นก็รู้สึกซึ้งกับสิ่งที่เขาทำให้เรา แล้วก็รู้สึกอยากเจอเขา แต่พอเปิดประตูมาปุ๊บ ต้องช็อก ขอบคุณค่ะพี่แชมป์ EP 8, the last scene was so hard because it combined many emotions. At first, I have to feel guilty, and then I have to feel like, oh my God, I want to meet Manao so much. I appreciate what she did for me. โอ้ขอบคุณค่ะพี่โจโจ้ And then when I open the door, I have to like smile a little bit to meet Manao and then shock, suddenly shock, shock and then cry. ทุกคนเคยมีประสบการณ์นี้ไหมคะ มันยากมากเลยอ่ะ คือ <laughs> พี่แชมป์ขอบคุณค่ะ ทำไมเกียวไม่ปลุกนาว มันพีคมาก ตอนที่เกียวเห็นมะนาวนะคะ ที่เกียวแบบปิดปากช็อก เกียวปิดปากเพราะว่าอึ้งด้วยแล้วก็ไม่อยากเสียงดังให้มะนาวตื่น ใช่ไหมทุกคน มันแบบ มันกั้นไว้ มันพยายามกั้นไว้ <laughs> กั้นไว้กลัวมะนาวตื่น กลัวเขาจะรู้ว่าเราเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย มันแบบมันมีหลาย emotion เข้ามาหาพี่เกียวซ่าค่ะ <sighs> ทำไมนะ หรือว่า
แป้งคุมมันปิด
เราควรจะเดินเข้าไปหานาวแล้วก็มะนาวตื่น <laughs> Should we wake มะนาว up? What should we do? เดินไป <laughs> ตับพังอ๋อใช่เกรงใจมะนาว อ๋อ อ๋อเหตุการณ์จริงเหรอคะเออพี่ดารัตขอบคุณค่ะ
ตอนที่เธอคิดถึงกัน เจอกันได้นะถ้าเธอต้องการ
ความเมาเป็นเหตุนะทุกคน ถ้าแบบใครมีเรื่องไม่สบายใจนะคะ อย่าไปเมานะทุกคน เดี๋ยวเป็นเรื่องใหญ่ <laughs> เจ็บว่า ค่ะมีมิน มีมินบอกว่า ยายเกี้ยวกลับมาสู่อ้อมอกของแม่นะลูกได้ค่ะ
ถึงก็ได้แค่นั้น ไม่มีคำนิยามว่าฉันรักเธอ
Yeah. คือลูกแก้วก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้หรอก แต่พอลองเล่นเป็นเกียวซ่าแล้วก็ลองมองผ่าน ที่ส่งที่สื่อมาแล้วมันแบบ ใครจะรับไหวอะทุกคน Who can take this pain? I mean, I've never faced this situation in real life, but how about people who face this? <gasps> How could they take this situation? เจ็บ เจ็บอิน เจ็บจี๊ดแต่เกียวก็ไม่ได้มีเวลาให้มะนาวจริงๆนะคะ เกียวคือทำงานปั่นงาน อกหักมาซบที่เราได้ค่ะ โอ้ยไม่รู้จะรู้สึกยังไงเลยอ่ะ มันช็อกอ่ะ พี่ออย ขอบคุณค่ะ มันช็อกอ่ะ
คงจะไม่ยากเกินไป มีแค่เพียงเรื่อง
พี่เกียวไม่เหลือใครแต่ลูกแก้วยังมีลูกโลกนะคะ ทุกคนเชื่อไหมบางครั้งลูกแก้วก็คิดว่า คือเกียวอ่ะเจอเรื่องยากๆมาเยอะ นอกจากจะต้องแบบเปลี่ยนระบบโซตัสแล้วยังแบบมีปัญหา มีแบบอุปสรรคในความรักนะคะ ก็เลยคิดว่าถ้าเราตะโกนบอกเกียวในทีวีว่า เกียวซ่า เธอยังมีลูกแก้วนะ เธอยังมีลูกโลกนะ เกียวคงจะยิ้ม แล้วก็หายขมวดคิ้ว I just said if I could talk to Gyoza through the television and if I could tell her that you have ลูกแก้ว and you also have ลูกโลก you have fans around you, I think Gyoza would be so appreciate. <laughs> It's just my imagination. <sighs> Oh, you'll be watch Uncut tomorrow? Okay. ขอบคุณค่ะพี่อิมกอดกอดกอดใช่ไหม เรื่องจริงคงรับไม่ไหว ใช่ แต่พี่ถึงพี่เกียวไม่เหลือใครพี่เกียวยังมีลูกโลกนะ เพราะลูกแก้วเข้าไปดูพี่เกียวซ่าได้กำลังใจเยอะมาก รู้สึกขอบคุณแทนพี่เกียวเลยค่ะ ขอบคุณค่ะอ๋อพี่ดารัตน้องหมีเต้นให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ ร้องไห้เหรอ โอ้โอไม่ร้องนะคะ คนเก่ง โอโออุ้ยพี่กวินขอบคุณค่ะ อืม เกียวซ่าเอ้ย มีกำลังใจจากลูกโลกเต็มเลยนะ คืนนี้ EP ที่8ค่ะ <gasps> อู้พี่ทูนขอบคุณค่ะ เศร้าหัวใจจุง ใช่มันแบบ เหมือนคืนนี้เราจะนอนได้แบบ ไม่โล่งอะทุกคน <laughs> Yeah, felt so sad. Thank you. <laughs> เพราะนี่ลูกแก้วก็เป็นคนที่อินง่ายเหมือนกันค่ะ พอเราเห็นเรื่องราว เข้าใจเรื่องราวแล้วยิ่งแบบ อินเลยอะ ใช่ นอนไม่นะหลับยังไงไหว จะหลับฝันร้ายไหมอ่ะ โอ้ย หลับฝันร้ายไหม ชึบ มันค่ะจบแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวหาเพลงก่อน หาเพลงก่อน ขอบคุณค่ะพี่นารู thank you เพลงอะไรดีนะ
อยากจะรู้วิธีเลือกใครสัก
หู ดู playlist สิคะ
ต้องทำอย่างไร
แต่เข้าใจว่ามะนาวไม่ได้ตั้งใจแหละทุกคน มะนาวเขาไม่ได้ตั้งใจนะคะ
และโยนทิ้งมันไปไม่เหลืออะไรเลย
บางครั้งคนรักเราก็ทำผิดพลาดได้ ใช่ไหม <laughs> ขยันบิวเกิน ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ <laughs> Yeah, we only have two episodes left. ทุกคนเหลือแค่2 episode left อ่ะอุ้ยพี่ อาริกาโต ทุกคนเหลือแค่2 EP จบอะแต่ยังแบบ ยังขมอยู่เลยอะทุกคน ขอบคุณค่ะพี่ไล We have only 2 EP left, but still we have tears. Oh my god, you guys. พี่เกียวให้อภัยเหรอ ต้องรอดูนะคะ สงสารนาว ใช่ มะนาวก็น่าสงสาร สปอย EP 9หน่อย อะ ลองเดาๆเล่นดูนะคะ พี่เกียวเพิ่งรู้ว่ามะนาวทำอะไรลงไป คิดว่าตามหลักความเป็นจริงแล้ว เราจะสามารถให้อภัยได้ทันทีเลยเหรอคะ
ลบทุกอย่างที่นึก
อุ้ยขอบคุณค่ะพี่แชมป์ หวานปี ใช่ไหมคะ มันทำไมคะ มันทำไมคะ มันไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรัก ลืมใครสักคนที่ยังเก็บไว้ในหัวใจ เราคือยังไงรู้ไหมคะทุกคน เราคิดว่าเกียวซ่า คือมันเจ็บมาก แต่ถามว่ามันลืมได้ไหม มัน move on ได้ไหม มันไม่ได้ มันแบบมันต้องฝังใจอะทุกคน มันคือภาพที่แบบ อย่างเงี้ย คือแบบ เป็นใครก็ <laughs> ภาพติดตา โอ้ย หูร้อนทุกคน คือจะเจ็บแค่ไหน อยากลืมแค่ไหนมันก็ลืมไม่ได้ใช่ไหมคะเพลงเนี้ย อันนี้เพลงนี้มอบให้เกียวซ่าเลยนะคะ <laughs> This song is for now มะนาว เอ้ย for เกียวซ่า I mean, even though เกียวซ่า felt so hurt and if she wanna break up, but she still can't forget about this. She will miss มะนาว She will think about มะนาว every day <laughs> and she will get pain. Oh my god. <laughs> ใช่ ต้องห้ามมะนาวดื่มนะคะ <laughs> ใช่ คือกว่าเราจะลืมอ่ะ เจ็บแล้วแต่มันไม่ลืมไงทุกคน ไหนดูซิ
ฉันยังเก็บไว้ทุกรูปที่เราถ่ายด้วยกัน
ว้าว
ตัวหนังเรื่องนั้นที่เธอ
ชอบรูปโรเซ่ที่ให้ไปไหมต้าชอบค่ะ
บนไหล่ฉันภาพทะเล ที่เราอยากไป ด้วยกัน
หาเพลงแป๊บหนึ่งนะ
แต่วันนั้นไม่มี
แต่ตอนนั้นพี่เกียวก็น่าจะคิดว่า มะนาวแบบ อาจจะมีแฟนใหม่แล้วเป็นเบลหรือเปล่า มันก็ยิ่งเจ็บไปอีกอะไม่ว่าจะคิดทางไหน